แอมมิเตอร์ไปแล้วก็เป็นโวลต์มิเตอร์บ้าง โวลต์มิเตอร์ สัญลักษณ์ตัวย่อของมันก็คือ V แล้วก็วงกลม โวลต์มิเตอร์เอาไว้ทำอะไร ที่เรารู้มาจากมอต้นกันแล้วก็พวกโวลต์มิเตอร์เนี่ยเราจะใช้ในการวัดความต่างศักย์ใช่ไหม แล้ววิธีใช้มาดูวิธีใช้ก่อน เรามี เส้นลวดที่มีความต้านทาน เราอยากรู้ว่าความต่างศักย์ระหว่างจุดจุดนี้ เป็นเท่าไหร่ เราก็เอาโวลต์มิเตอร์ไปต่อคร่อมมันซะ อืม ต่อคร่อมจุดนี้เลย จุดจุดนี้ เราก็จะรู้ความต่างศักย์ โวลต์มิเตอร์ก็ใช้หาความต่างศักย์นั่นเอง แล้วก็โวลต์มิเตอร์ที่ดีเนี่ย จะต้องมีความต้านทานสูงสูง อืม ความต้านทาน สูงสูง สูงมากๆ สูงมากๆมากๆมากๆ เพื่อที่จะอะไร ถ้าเกิดกระแสไหลมาเงี้ยปุ๊บ ความต้านทานน้อยปุ๊บเลือกกระแสก็เลือกที่จะไหลอย่างนี้ ไปแล้ว ค่าที่เราได้ก็ error ซะ ถ้าเราเอาความต้านทานที่สูงสูงมากใช่ป่ะ สูงมากๆมากๆมากๆไอ R เนี้ยก็จะมีค่าน้อยกว่าอันนี้มากๆเลย กระแสก็จะไหลไป เราก็จะวัดค่าเนี้ย ได้แบบไม่ error มาก โอเคนะ จำไว้ดีๆว่าความต้านทานต้องสูงมากๆ โวลต์มิเตอร์ที่ดี อ่า วิธีสร้างโวลต์มิเตอร์ เราก็เอามาจากแกลวานอมิเตอร์เหมือนกัน ก็คือเราเอาแกลวานอมิเตอร์มาตัวหนึ่ง มาต่อเข้ากับ ความต้านทานที่ชื่อว่า multiplier ให้เป็น x กระแสที่ไหลออกจากแกลวานอมิเตอร์เป็น ไอ จี ก็จะมีจุด A กับจุด B เราจะหาความต่างศักย์ระหว่างจุด A กับ B ก็เป็น วี เอ บี ใช่ไหม เราจะหาได้ยังไง กฎของโอห์มหาได้ปะ กฎของโอห์มกล่าวไว้ว่าถ้าเกิดมี เนี่ย ตัวต้านทาน ตัวหนึ่งมีกระแสไหลผ่าน เราสามารถหาความต่างศักย์ได้จาก V เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้มีความต้านทานใช่ป่ะ เราก็สามารถหาได้ V เท่ากับ ไอ อาร์ เหมือนกันเลย แต่ I ที่ไหลในที่นี้ก็คือ ไอ จี ใช่ไหม อ่า V ระหว่าง A B เท่ากับ ไอ จี คูณ R R ก็คือผลรวมของทั้งหมดที่มันครอบตรงเนี้ย ความต่างศักย์ตรงนี้มี R สองตัวใช่ป่ะ คือ R ของ multiplier กับ R ของ galvanometer ก็เขียนเลย x บวก g โอ้ย มีคนคิดถึง จามซะ อ่ะ แล้วทีนี้เราก็จะได้สูตรแล้ว สูตรในการหาของเขา ถ้าเกิดเขาให้หาว่าหาความต่างศักย์ระหว่างการสร้างเนี่ย พอเราสร้างใช่ป่ะ ก็หา V A B ซะ V A B ก็เท่ากับ ไอ จี คูณด้วย R R คือผลรวมของ multiplier กับ galvanometer นั่นเอง เขียนหน่อย multiplier multiplier มีเท่านี้เอง อ่ะ วิธีจำ ตอนแรก แอมมิเตอร์สร้างต่อขนานใช่ไหม ใช้งานต่ออนุกรม ทีนี้โวลต์มิเตอร์สร้าง สร้างต่ออนุกรม ใช้งานต่อขนาน โวลต์มิเตอร์สร้างต่ออนุกรม วิธีสร้างใช่ไหมสร้างต่ออนุกรมก็คือเอากัลวาโนมิเตอร์กับมัลติพลายเออร์มาต่ออนุกรมกัน วิธีสร้าง ส่วนใช้งานเราต้องการรู้ความต่างศักย์ระหว่างจุดเนี้ย ระหว่างจุดนี้ เราก็เอาความต่างศักย์เนี่ย เราเอาแอมอ่ะเราเอาโวลต์มิเตอร์เนี่ยไปต่อคร่อมปุ๊บเราก็จะได้ความต่างศักย์มา วิธีจำมันคือสลับกันสลับกับแอมมิเตอร์ แต่จำมันไหนก็ได้ แต่แนะนำว่าจำแอมมิเตอร์ดีกว่า เพราะว่าคำมันเหมือนกับสัมผัสใช่ไหมเวลาเราเราจำเราก็จำง่าย A แอมมิเตอร์สร้างต่อขนานใช้งานมันขนานขนานกับงานเนี่ยมันคล้องจองกันเวลาเราจำจำได้ง่ายกว่า โอเคนะ หรือว่าจะเลือกจำอะไรอย่างหนึ่งก็ได้ เวลาจำก็จำแค่อย่างเดียว ไม่ต้องจำไปจำเยอะ ถ้าจำทั้งสองอย่างเนี่ยงงแน่เลย เดี๋ยวเวลาเข้าห้องสอบไปปุ๊บแอมมิเตอร์ใช้งานต่อขนานหรือต่ออนุกรมวะจำอย่างเดียว ถ้าจำอย่างเดียวคือจำแอมมิเตอร์ก็จำแอมมิเตอร์ไปไม่ต้องจำโวลต์แต่ถ้าจำโวลต์ก็ไม่ต้องจำแอมมิเตอร์ เพราะเรารู้ว่าจำแอมมิเตอร์ใช่ป่ะโวลต์มิเตอร์ก็คือสลับกันใช่ไหม มันจะได้ไม่เกิดความงง แล้วที่เราต้องรู้ก็คือโวลต์มิเตอร์เนี่ย เราต้องรู้ว่าความต้านทานต้องสูงมากๆด้วย ถ้าเกิดเขาถามว่าโวลต์มิเตอร์ที่ดีควรมีลักษณะยังไง ความต้านทานน้อย ความต้านทานมาก ความต้านทานปานกลาง เราตอบอะไร ตอบความต้านทานมากๆนะ อืม ประมาณนั้น ส่วนแอมมิเตอร์ก็ต้องมีความต้านทานน้อยๆ โอเค สูตรในการหาแอมมิเตอร์ก็ใช้การเทคนิคการแบ่งกระแส ส่วนสูตรในการหาโวลต์มิเตอร์ก็ใช้กฎของโอห์ม V เท่ากับ ไอ อาร์ แล้วเวลาใช้งาน ในการสร้างกับการใช้งานแอมมิเตอร์สร้างต่อขนานใช้งานต่ออนุกรม ส่วนโวลต์มิเตอร์สร้างต่ออนุกรมใช้งานต่อขนาน มีเพียงเท่านี้เอง มิเตอร์ไฟฟ้า ก็จบมิเตอร์ไฟฟ้าแล้ว โอเค อ่าโอเค เรื่องต่อมา หลังจากที่ห่างหายไปนาน วันนี้ก็ได้กล้องอัดใหม่แล้วเป็นกล้อง iPhone ก็คุณภาพวิดีโอก็อาจจะดีขึ้นมาหน่อย ต่อจากเซลล์ไฟฟ้าครั้งที่แล้วก็ เรื่องต่อมาคือการหาความต่างศักย์ระหว่างจุดสองจุดที่มี เซลล์ไฟฟ้าคั่น การ หาความต่างศักย์ ความต่างศักย์ ไฟฟ้า ระหว่างจุดสองจุด ระหว่างจุด สองจุด แล้วก็ที่มีเซลล์ไฟฟ้าคั่น ที่ มี เซลล์ ไฟฟ้าคั่น หายังไง มันคืออะไร ความต่างศักย์จุดสองจุดที่มีเซลล์ไฟฟ้าคั่น สมมุติว่ามีรูป มีเส้นลวด แล้วก็มีตัวต้านทาน หนึ่งตัว แล้วก็ มีเซลล์ไฟฟ้า ตัวแรก แล้วก็มีเซลล์ไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งตัวที่สอง แล้วก็ไป แล้วก็กำหนดจุด เขากำหนดจุดว่าจุดนี้เป็นจุด A ให้จุดนี้เป็นจุด B อ่ะแล้วก็อันนี้คือ ให้เป็น อี หนึ่ง แล้วก็มี R ภายในเป็น อาร์ หนึ่ง ด้วย อันนี้เป็น อี สอง แล้วก็มี R ภายในเป็น อาร์ สอง ด้วยเหมือนกัน อืมไอตัวนี้รู้กันอยู่แล้วว่าตัวอะไร ตัวต้านทานไฟฟ้าใช่ป่ะ อันนี้คือตัว R เราจะหาความต่างศักย์ได้อย่างไร จากจุด A มาจุด B เป็น วี เอ บี ใช่ไหม อ่า วี เอ บี เราจะหา วี เอ บี ได้จาก จากสูตรอันนั้นเลย กฎของโอห์ม V เท่ากับ ไอ อาร์ แต่ว่าในกรณีนี้มีเซลล์ไฟฟ้ามาคั่นใช่ป่ะ เราก็ต้องเอาเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยบวกเข้าไปด้วย คือผลรวมของเซลล์ไฟฟ้านั่นเอง เพราะฉะนั้น วี เอ บี ก็ต้องบวกด้วย ซิกมา E แล้วก็ทำเป็นแบบแบบกฎของโอห์มเหมือนเดิมเลย เท่ากับซิกมา ไอ อาร์ อืม ตอนแรกกฎของโอห์มมีตัวต้านทานตัวเดียวใช่ป่ะ ถ้าปิดอันนี้มีตัวต้านทานตัวเดียว มีกระแสไหล อืม ให้เป็นกระแส I กระแสไหลมา I เจอตัวต้านทาน หาความต่างศักย์คือ V เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่ป่ะ แต่ทีนี้เรามีเซลล์ไฟฟ้ามาคั่นแล้ว เราก็ต้องหาความต่างศักย์ที่คร่อมจุดสองจุดเนี้ย เราก็ต้องหาเพิ่มโดยการที่บวกด้วยเซลล์ไฟฟ้าเข้าไป เป็น วี เอ บี บวกด้วยซิกมา ซิกมาก็คือผลรวมของเซลล์ไฟฟ้าที่มีมาให้ ถ้าหันทางเดียวกันก็บวกกัน ถ้าหันสวนกันอย่างเงี้ย ก็เอามาลบกันประมาณนั้น อันนี้ก็คือผลรวม ส่วนซิกมา ไอ อาร์ ถ้าเกิดมันมี R ตัวเดียวเงี้ย ไม่มีอันนี้ เราก็ใช้แค่ ไอ อาร์ ใช่ป่ะ แต่พอมีเซลล์ไฟฟ้ามาคั่นปุ๊บ เรามีอะไรด้วย มีความต้านทานภายในใช่ป่ะ ความต้านทานภายในสองตัวเลย เราก็ต้องใช้บวกเข้าไปด้วย มันก็คือผลรวมของ R ทั้งหมดที่มีในวงจร ที่มีในระหว่างจุดตรงเนี้ย อืม อันนี้ก็แค่นี้เอง สูตรที่เราต้องใช้ เหมือนไม่ต้องจำอะไรมากเลย เหมือนกับสูตรเดิม V เท่ากับ ไอ อาร์ แค่เราบวกกับเซลล์ไฟฟ้าเข้าไปแค่นั้นเอง แล้วก็ เขาสามารถบอกได้ว่า ความต่างศักย์ระหว่าง A กับ B เนี่ย ถ้าเขียนอย่างนี้เราจะรู้ว่าอันเนี้ย วี เอ บี คือความต่างศักย์ระหว่างจุด A จุด B ใช่ป่ะ เราสามารถเขียนได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผลต่างระหว่างศักย์ไฟฟ้าที่จุด A คือ วี เอ กับ วี บี อืม เราสามารถเขียนอย่างนี้ได้ ความหมายของมันก็คืออะไร ความต่างศักย์ระหว่างจุด เอ บี วี เอ บี เนี่ย เราสามารถเขียนได้ในอีกรูปหนึ่งก็คือผลต่างของความต่างศักย์ที่จุด A ลบกับจุด B นั่นเอง